ผมอยากให้หมอ Dental Image เป็นแบบไหนก็คือเป็นอย่างเงี้ยเป็นหมอที่เป็นคน หมอที่เป็นคนคือพูดจากันรู้เรื่อง ผมอยากให้คุณเป็นคนดี
คำว่าดีของผมคือมีความเห็นอกเห็นใจคนไข้ เพราะฉะนั้นหมอแต่ละคนที่เราเลือกมาส่วนใหญ่คือง่ายๆครับ นิสัย
ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็มาชาร์จคิดราคาค่ารักษาแพงๆนี่ผมไม่ได้เอาเลยนะ ถึงถึงว่าวันนี้เราอยู่ในเสื้อกาวเราเป็นหมอแต่จริงๆแล้วทุกคนผมเชื่อว่าเราก็เคยเป็นคนไข้ เราไม่ได้ใช้ทฤษฎีการตลาดอะไรที่มัน มันต้องเรียนพวกเราก็ไม่ได้เรียนแต่เราเอาความรู้สึกจากจริงๆเพราะว่าตัวเราเองจริงๆแล้วทุกคนผมเชื่อว่าเราก็เคยเป็นคนไข้ ในวันที่เราเป็นคนไข้เราเราอยากจะไปรับการรักษาพยาบาลกับ กับคุณหมอแบบไหนกับสถานพยาบาลแบบไหนก็เราก็อยากไปเจอหมอที่ ที่เป็นหมอเป็นที่เป็นคนเออต้องพูดอย่างนี้คืออะไรก็คือคนเหมือนกัน คือคุยกันแบบเหมือนว่า หมอก็คนน่ะ <laughs> สมมุติเราเป็นคนไข้เราไปเจอหมอที่ถ้าถามผมเนาะผมอยากให้หมอ Dental Image เป็นแบบไหนก็คือเป็นอย่างเงี้ยเป็นหมอที่เป็นคน ไม่ใช่หมอที่เป็นหมอ หมอที่เป็นคนคือพูดจากันรู้เรื่องหมอที่เป็นหมออย่างเช่นคุณเดินมาด้วยดีกรีด้วยความรู้สึกว่าฉันเรียนสูงฉันบางทีเราไปเจอหมอที่เป็นหมอหมอแบบว่าแบบเอาง่ายเหมือนมันมีกำแพงกั้นระหว่างความเป็นแพทย์กับความเป็นคนไข้อะมันรู้สึกคุยกันอย่างเช่นภาษาที่ใช้ภาษาที่ใช้กับเราก็คือใช้ภาษาศัพท์เทคนิคมากมาย ในอารมณ์ของเราเรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปมาฟังภาษาอะไรเป็นภาษาหมอเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ ก็เลยก็อยากได้หมอที่เป็นหมอพูดจาภาษามนุษย์ใจดีนะครับ take care กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อแม่พี่น้องญาติกัน นั่นก็คือน่าจะเป็นมุมมองที่ เราอยากได้หมอเป็นอย่างนั้น อ่าแต่เก่งเราอยากได้อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นประเด็นปัจจัยรองเท่าที่ผมทำงานมากับ Dental Image เนี่ยผมบริหารคลินิกนี้มานานผมเจอกับบุคลากรเยอะโดยเฉพาะหมอเนี่ยเราก็ร่วมกันกับหมอมาเป็นร้อยแล้วนะครับพบเลยว่าหมอที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็คนไข้รักเนี่ยมันจะมีเขาจะมีลักษณะที่ ที่คล้ายๆกันอยู่บางประการ อย่างเช่นหนึ่งเขาจะวางตัวค่อนข้างจะง่ายถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือติดดิน เนาะ หมอที่ติดดินเนี่ยผมว่า คนไข้รักนะครับพูดจาภาษาคนไข้เข้าใจความรู้สึกของคนไข้ เนาะ คือเข้าใจในทุกมุมมองอะกลัวคนไข้เจ็บกลัวคนไข้ต้องจ่ายแพงอย่างเงี้ยผมคุยกับคุณหมอโชคเสมอแล้วก็หมอหมอด้วยกันอยู่เสมอว่าเราอยากให้เราเราเรารักษาคนไข้เหมือนเขาเป็นคนที่เรารู้จักคนสนิทเป็นญาติเรา ซึ่งฟังดูมันก็เหมือนภาษาการตลาดทั่วไปว่า รักษาคุณประดุจญาติมิตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเป็นญาติจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมาแบบ พูดจาพยายามเพราะที่สุดให้แบบเหมือน เหมือนเราเดินเข้าโรงแรมห้าดาวแล้วเจอล็อบบี้เจอพนักงานต้อนรับมาสวัสดีค่ะคุณท่านอะไรมันไม่ใช่ คือความว่าเป็นญาติมันก็ต้องเป็นญาติอ่ะผมเจอผมเจอยายผมมาอ้าวสวัสดียายอ่ะใช่ไหม คงไม่ใช่แบบ สวัสดีครับคุณยายอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ใช่ คืออยากให้มันเป็นกันเองแล้วก็ดูแลเขาจริงๆภาษาที่ใช้คุยกันไปเลย
ผมว่าในบุคลากรหมอหมอทั้งหมดนะครับที่เวลาเราเลือกบุคลากรเข้ามาในช่วยในการ เป็นน้องหมอของเรานะครับผมก็บอกว่าหลักการเดียวกันก็คือใจเขาใจเรานะครับ สิ่งที่ผมเลือกนะครับก็คือ เขาก็ต้องมีความสุขในการทำงานเพราะฉะนั้นหน้าที่ผมก็คือ ทำงานในส่วนของตัวเองให้น้องๆสามารถทำงานต่อได้อย่างมีความสุข ในการส่งเคสในการอะไรเงี้ยเขาก็ต้องได้รับเคสที่เหมาะสมเก่งขึ้นแล้วก็ ในการทำงานเขาก็ต้องมีความสุขนี่ในการดูแลน้องๆนะแต่ถ้าในการเลือกเขาเข้ามาตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ความเก่งเนี่ยมันพัฒนาได้ความชำนาญทำงานบ่อยๆก็เก่งขึ้นแต่ความดีเนี่ย มันแก้ยาก เพราะฉะนั้นเวลาผมที่ผมจะเลือกพนักงานหรือ หมอหมอเข้ามาเนี่ย ดีกับเก่งเนี่ยผมเลือกดีก่อนส่วนเก่งเนี่ยเรามาสอนเขาได้พัฒนาเขาได้ เขาต้องมีพื้นฐานจิตใจที่รักคนไข้มีพื้นฐานจิตใจที่เมตตานะครับ แล้วก็ดูแลคนไข้เหมือน ญาติอะไรเงี้ยผมว่าเป็น keyword ที่สำคัญเพราะฉะนั้นหมอแต่ละคนที่เราเลือกมาส่วนใหญ่คือง่ายๆครับนิสัยใจคอมีความเมตตาของคนไข้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ทำงานที่ Dental Image มาปีนี้น่าจะเป็นปีที่ห้าครับ สนุกครับที่นี่บรรยากาศการทำงานดีแล้วก็พนักงานเก่งครับ การทำงานที่ Dental Image ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับเฉพาะทางที่ผมทำอยู่ในส่วนของรากฟันเทียมนะครับ การดูแลคนไข้ก็ดูแลเหมือนพ่อแม่พี่น้องญาติ เราจะรู้สึกแบบเหมือนมีความเป็นกันเองมากกว่า คนไข้หลาย ๆ คนที่มีปัญหาเรื่องการกลัวการทำฟัน ก็ส่วนใหญ่ทำกับเราแล้วก็รู้สึกดีขึ้น happy ขึ้นครับ ก็ไม่รู้สึกกดดันไม่รู้สึกเครียดแล้วก็ไม่รู้สึกกลัว
ครับก็ปกติจะพยายามดูแลคนไข้ให้เปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะครับจะดูแลแล้วก็ take care ให้เขาไม่กลัวไม่กังวลแล้วก็เข้ามาปรึกษาได้อย่างสบายใจโดยปกติส่วนตัวก็จะพยายามเป็นกันเองกับคนไข้ให้มากที่สุดจะไม่ค่อยเรียกคุณนะครับจะเรียกเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่นะครับคุณคุณคุณยายอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เขารู้สึกสบายใจในการรักษาเงี้ยครับผม ในส่วนของเงินเนี่ยใครๆก็คงต้องอยากได้เยอะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาคนไข้ได้รับการรักษาในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วเขามีความสุขมากเนี่ยมันทำให้ส่วนตัวเราเองก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับผม
ทำงานเป็นทันตแพทย์มาประมาณ สิบ ปีค่ะ ที่ Dental Image ต่างจากที่อื่นมากค่ะ วันแรกที่เข้ามาทำก็รู้สึกว่าที่นี่เอ่อ มีการ เขาเรียกว่าเหมือนดูแลหมอแล้วก็ดูแลทุกคนเหมือนเหมือนกัน อยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ ไม่มีเจ้านาย ไม่มีลูกน้อง แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นค่ะ เวลาทำงานก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สำหรับหมอเองก็รู้สึกว่าการที่เขามาหาเราอ่ะ คือเขาไว้ใจแล้วว่าจะให้เราดูแลเขาให้เรารักษาเขา เอ่อเหมือนกับว่า เราเนี่ย จะทำให้เขาหายจากจุดที่เขามีปัญหาอยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะ สำหรับหมอเองก็จะคิดว่าคนไข้เป็นญาตินะเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นญาติเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เราคิดแบบนั้นแล้วเนี่ยการพูดคุยการรักษาที่เรามีให้เขาเนี่ยก็จะเป็นไปในทางที่ทำให้เขารู้สึก รู้สึกดีรู้สึกไว้ใจแล้วก็ รู้สึกปลอดภัยอ่ะ
ทำงานที่ Dental Image มา สอง ปีครับ ที่นี่เป็นที่ที่มีมาตรฐานที่ดีครับ แล้วก็มีความอบอุ่นในรูปแบบของครอบครัวทำงานเรารู้สึกสบายใจ มันเป็นแบบสองอย่างรวมกัน ไม่ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งครับ มีทั้ง ความเป็นครอบครัวทำให้เราสบายใจในการทำงาน แล้วก็มีมาตรฐานที่ดีด้วยครับ ครับ งานตอนนี้ที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานจัดฟันครับ เราก็จะดูแล ปัญหาของคนไข้ในเรื่องของ ความสวยงามนะครับ แล้วก็การสบฟันการใช้งานที่มันผิดปกติไป คนไข้ที่เข้ามาส่วนใหญ่ครับ ก็จะมีปัญหา เรื่องของความไม่มั่นใจ ตรงที่อยากจะให้ฟันเนี่ย เรียงมากขึ้น รู้สึกว่าอยากยิ้มแล้วสวยขึ้นครับ ดู ที่นี่อาจจะดูแบบดูหรูหราใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ ปฏิบัติตัวกับคนไข้แบบ เราไม่ได้ปฏิบัติตัวกับคนไข้แบบห่างไกลนะครับ ดูแล take care กันเหมือนกับคนในครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อน เป็นหลานๆสำหรับคนไข้ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ เป็นเพื่อนในคนไข้ที่อยู่วัยใกล้เคียงกัน หลายๆคนก็คุยกันได้ คุยกับหมอก็ได้ คุยกับเคาน์เตอร์ข้างหน้า คุยกับผู้ช่วย คุยกับได้ทุกๆคนนะครับ ทุกคนพร้อมที่จะคุยด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นกันเองครับ ส่วนใหญ่จะคุยแต่กับคนไข้ครับ ไม่ค่อยคุยกับกล้อง
ทำงานที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับไม่ไม่สักพักเนาะน่าจะประมาณ สี่ปีห้าปีละนะครับที่นี่ก็คือ ทางทีมผู้บริหารเนี่ยต้องการที่จะเห็นคุณหมอทุกท่านได้พัฒนาฝีมือ และคุณหมอทุกท่านได้ทำงานที่ตัวเองอยากทำนะครับอยากทำงานอะไรแจ้งทางทีมผู้บริหารได้เลยเพื่อให้คุณหมอพัฒนาตัวเองแล้วก็ให้คุณหมอสามารถอยู่ได้นะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีการประชุมนะครับนะครับมีการเชิญบริษัทจากภายนอกมาอบรมให้พนักงาน ได้ได้ได้รู้นะครับได้ช่วยดังนั้นเนี่ยผู้ช่วยที่นี่นะครับผู้ช่วยหรือว่าเคาน์เตอร์ที่นี่จะค่อนข้างเก่งจะรู้จักวัสดุที่ค่อนข้างทันสมัยคือเท่าที่ผมไปอยู่คลินิกอื่นๆมาก่อนเนี่ย คือเราอะทำงานอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเราไม่ได้เจอใครเลยนะครับ เราไม่ได้รู้จักคุณหมอห้องข้างๆเราจะรู้จักแต่คนที่ช่วยเราข้างเก้าอี้แค่นี้นะครับ แต่ที่นี่เนี่ยหมอทุกคนจะรู้จักกันหมดเลยเพราะว่าเราจะมีการเมื่อก่อนก่อนโควิดนะครับเราจะมีการประชุมมีการทานข้าวกันทุกเดือนอ่าเพื่อเป็นการแชร์ว่าเอ้ยเดือนนี้เราเป็นไงบ้างมีคนไข้อะไรที่เราเครียดหรือเปล่ามีรู้จักกันหมดเข้ากันหมดนะครับสามารถส่งเคสกันไปโดยที่ไม่เคอะเขินนะครับเราก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะปรึกษาเคสกันมากขึ้น ส่งผลให้ข้อดีตรงนี้มันตกอยู่ที่ตัวคนไข้ด้วยเพราะว่าคนไข้ก็จะได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ โดยคุณหมอที่ถนัดและเฉพาะทางงานนี้จริงๆ โดยที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็คือเท่ากันดังนั้นเนี่ยคุณหมอทุกท่านในที่นี้เราจะมีระบบส่งต่อกันอยู่แล้วครับดังนั้นคนไข้ไม่ต้องตกใจเลยว่าเวลามาคลินิกแล้วทำไมส่งไปหาหมอคนนี้ทีหมอคนนี้ทีคือแต่ละคนเนี่ยมีความชำนาญในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับเรามีการพูดคุยกันตลอดนะครับ
ส่วนตัวก็คือจะทำให้คนไข้รู้สึก เหมือนกับว่าพอมาหาเราแล้วอุ่นใจรู้สึกอยากที่จะให้เรารักษาเราจะพยายามที่จะ คุยกับคนไข้รู้สึกเห็นอกเห็นใจคนไข้ไม่ได้ทำทำตัวแบบ เหมือนกับว่าห่างเหินกับคนไข้มากเกินไป เหมือนใช่ทำงานเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนแบบ ให้คนไข้รู้สึกวางใจกับเราเขาก็จะได้คุยถึงปัญหา ต่างๆไม่ว่าจะ ปัญหาส่วนตัวบางทีคนไข้ก็คุยปัญหาส่วนตัวให้ฟังก็มีนะคะ ตอนแรกเขาอาจจะไม่กล้าคุยเรื่องเรื่องแบบเรื่องปัญหาที่เขาเป็นเพราะเขาบางคนแบบอายไม่เคยเจอหมอเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาได้คุยกับเราได้รักษากับเราแล้วเขาก็จะพยายามบอกทุกอย่างว่าเออเขามีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงทำไมเขาถึงกลัวหมออะไรแบบนี้ค่ะเราพยายามที่จะ ทำลายกำแพงตรงนั้นเพื่อไม่ให้คนไข้ กลัวเราไม่ให้คนไข้เกรง
ชอบทำงาน <laughs> ทำงานที่นี่ก็ชอบ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศค่อนข้างสบาย สถานที่ก็สะอาด แล้วก็น้องๆ รวมถึงบุคลากรที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยหรือว่าน้องๆเคาน์เตอร์ก็เป็นกันเอง แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพ ไม่เคยนะ จริงๆ ไม่ใช่คนดุ ไม่ใช่คนดุ ถ้ามีใครโดนเราดุเนี่ย น่าจะต้องไม่ธรรมดา
ตอนนี้ก็ประมาณ แปด ปีได้แล้วครับผมที่อยู่ที่นี่ครับผมไม่คิดว่าท่านเหล่านั้นเป็นคนไข้นะครับคิดว่าคนไข้ที่เชื่อมั่นที่จะมาหาเราเนี่ยเขามีปัญหามานะครับเขาต้องการให้เราช่วยนะครับเอ่อผมจะคิดว่าทุกท่านเนี่ยเป็นเสมือนญาติสนิทของผมเองนะครับคุณลุงคุณแม่คุณพ่อนะครับของคนที่ดีก็คือแน่นอนครับเขามาหาเราเขาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องฟันนะครับและการใช้งานการบดเคี้ยวในช่องปากทุกอย่างนะครับก็คือเราก็มีหน้าที่ครับมีหน้าที่จะช่วยให้ คนไข้ของเราเนี่ย ได้หายนะครับได้ตอบโจทย์ได้แก้ไขสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถของเราจะมีแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับที่เขาอุตส่าห์สละเวลาสละค่าใช้จ่ายมาหาเรานะครับแน่นอนเราเป็นคลินิกเอกชนนะครับแต่ เราจะพยายามเสมอที่เขาได้ผลงานที่ดีที่สุดนะครับพอใจที่สุดแล้วก็ ประหยัดคุ้มค่าที่สุดที่เขาเลือกที่จะมาหาเราครับผม
ปกติสถานพยาบาลเราก็อยากจะรับหมอ basic เราก็ดูจากว่า ปริญญาบัตรเขาเป็นยังไงเขาผ่านการอบรมอะไรบ้างได้วุฒิบัตรเฉพาะทางอะไรมาใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมทำในช่วงหลังๆเนี่ย สามสี่ ปีมาเนี้ยผมมักจะเรียกคุณหมอที่เพิ่งจะมาสมัครเข้ามาแล้วก็ได้รับการยอมรับเข้ามาทำงานกับเราแล้วนะอาจจะผ่านจากแผนกบุคคลหรืออะไรก็ตามแต่พอมาเจอผมผมกับคุณหมอโชคเองมักจะนัดทานข้าวนัดคุยประเด็นที่เราจะคุยกันวันแรกกับหมอเลยอ่ะเราคุยกันตรงๆเลยนะ กระดาษที่มีที่ถือมาวันสมัครงานอ่ะ ขอให้วางเอาไว้ เพราะว่าที่นี่ Dental Image อ่ะ พี่หรือผมเนี่ย เราเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระดาษหรือปริญญาบัตรเฉพาะทางมากขนาดนั้น แต่เรามองจากสิ่งที่หมอกำลังจะทำต่อไปจริงๆว่าหมอเป็นหมอที่ดีของคนไข้ได้จริงๆหรือเปล่าเออพูดถึงประเด็นนี้ผมมักจะนะผมมักจะดูว่าหมอท่านไหนเนี่ย บางทีมันเป็นอะไรที่ลำบาก เราเป็นผู้บริหารเราอาจจะมองว่าหมอหนึ่งท่านสร้างรายได้ให้กับคลินิกเท่านี้ เท่านี้ใช้เวลาชั่วโมงการทำงานเท่านี้มีรายได้เท่านี้ดูฟังดูน่าจะดูประสิทธิภาพการทำงานที่ค่อนข้างจะดีในแง่ธุรกิจน่าจะ work แต่ผมกลับประทับใจกับการที่ผมเดินเข้าไปเยี่ยมคลินิกไหนแล้วผมบังเอิญผมไปเจอเช่นไปเจอถุงขนมไปเจอฉลอมไปเจอผลไม้แล้วผมถามเคาน์เตอร์ว่าไอเนี้ยของใครอ๋อคนไข้เอามาให้หมอท่านนี้เข้ามาฝากหมอท่านเนี้ยอันเนี้ยผมว่ามันเป็นสัญญาณบอกที่แบบ ชัดเจนที่สุดเลย หมอทำงานแล้วได้เงินมีเงินไปซื้อรถสปอร์ตขับไม่ใช่ประเด็นเลยแต่ถ้าหมอที่ได้ฉลอมกล้วยมาจากคุณป้าคนหนึ่งที่เป็นคนไข้อะ ผมบอกว่ามันคือสิ่งที่มันตอบชัดเจนเลยว่าผมรู้แล้วมองจากข้างบนเนี่ยผมมองเลยว่าผมรู้ว่าแสดงว่าหมอท่านนี้ผ่านแน่นอนใน factor ที่แบบหมอที่เป็นคนน่ะ